Shopping, line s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 hopping,
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายคมกรินเหมือนโกตานะครับ รหัสนักศึกษา 6150110006 ครับ ครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาอ่านข่าวเกี่ยวกับ LINE SHOPPING เขย่าวงการช้อปปิ้งออนไลน์ ลับคมกลยุทธ์โฟกัสจุดแข็งชู Ecosystem นะครับ รองรับโซเชียลมีเดียทุกรูปแบบนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกทั้งร้านค้า และลูกค้าคุยขายซื้อจ่ายครบบนแพลตฟอร์มเดียวนะครับครับ โดยทาง Line Official นะครับ ดึงฟีเจอร์เด่นของ Line Ecosystem นะครับ มอบประสบการณ์แชทสนิทช็อปสนุกนะครับ สไตล์นักช็อปโซเชียลประเดิมจับมือกับป้าตือนะครับ สมบัติสอนธีระสาโรจน์นะครับ สร้างประสบการณ์ช็อป entertain ด้วย Line Shopping Crossover หรือ Live นะครับ ครับ เป็นรายการวาไรตี้นะครับ live commerce ขายสินค้าหลากหลายในราคาจับต้องได้ พร้อมแขกรับเชิญหลากหลายนะครับ วงการร่วมสร้างความสนุกครบรสนะครับ ครับ โดยทาง Line Shopping นะครับ สร้างปรากฏการณ์ใหม่นะครับเขย่าวงการช้อปปิ้งออนไลน์ เดินหน้าปรับกลยุทธ์พัฒนาแพลตฟอร์ม ให้ตอบโจทย์โซเชียลมีเดียครับ โดยมุ่งเน้นแหล่งรวม ร้านค้าโซเชียลที่เปิดร้านด้วย My Shop นะครับ กว่า 50,000 รายนะครับ ชูจุดแข็งอาทิ Line Official Account My Shop Line TV และ Line Man นะครับ อัดแน่นฟีเจอร์ที่อำนวยความสะดวกมากขึ้นครบจบในแพลตฟอร์มเดียว และพร้อมสร้างด้วยคอนเทนต์แนวบันเทิงร่วมมือกับป้าตือนะครับ Creative Live ขายของ ไลฟ์สดขายของชื่อดังนะครับ ในรายการ Line Shopping Crossover ตือ Live นะครับ แนะนำสินค้าหลากหลายนะครับ ที่คัดมาจากโดยป้าตือเลยนั่นเอง เน้นความสนุกดูเพลิดเพลิน โดยรับชมสดบน Line Shopping OA นะครับ ทุกวันอังคารเวลา 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนั่นเองครับ
เป็นช่วงที่บอกเลยนะคะว่าถูกท้าฟ้าแลบ
ค่ะ ใจเย็นแต่ในนี้ไม่ต้องกลัว
ลูกขา
เอาเหรอ
เพราะว่าเรามีสินค้า
ในนี้ไม่ต้องกลัวค่ะ
flash sale มาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะราคาของเราพิเศษจริงๆที่นี่ที่เดียวค่ะ
บอกว่าฟ้าแลบ จริง และอ่ะก่อนอื่นค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราอยากจะรู้ค่ะว่ายอดคนดูเราเท่าไหร่ละคะ
เท่าไหร่คะ
ยอดคนดูทั้งหมด 458,000 คนค่ะป้า
โอ้โห คราวที่แล้วเท่าไหร่นะ
สวัสดีคนดูทั้ง
460,000
คราวที่แล้ว 460,000รบกวนนะคะ
458,000 นะ
ไม่คราวที่แล้ว
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุวิดาหนูเสนรหัสนักศึกษา 6150110043 สาขา ICM ค่ะ ค่ะ นายเลอทัศน์สุภาดีหลก หัวหน้าฝ่ายธุรกิจอีคอมเมิร์ซแลนด์ประเทศไทย เปิดเผยว่า LINE Shopping ได้เปิดบริการในฐานะแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์มาเกือบ 2 ปี ได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของการ online shopper ที่เปลี่ยนไปตามกาลเวลาจนถึงปัจจุบันนะคะ LINE Shopping มีผู้ใช้งานอย่างต่อเนื่องจำนวน 3 ล้านคนต่อเดือน ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าพอใจแล้วก็เติบโตขึ้นได้อีก ในสถานการณ์โควิด-19 นี้ค่ะ การซื้อขายออนไลน์เพิ่มขึ้นอย่างมากเพื่อให้สอดคล้องกับโซเชียลมีเดียหรือ social commerce มากขึ้น LINE Shopping จึงได้มีกลยุทธ์โดยมุ่งพัฒนาแพลตฟอร์มหลัก 3 แกนด้วยกันค่ะ ค่ะ 1. Entertainment ด้วยคอนเทนต์ที่สนุกและมีความบันเทิง 2. Engagement นักช้อปปิ้งสามารถมีส่วนร่วมกับผู้ขายได้ทุกเมื่อ 3. Commerce การซื้อขายบนแพลตฟอร์มโดยโซเชียลที่ง่ายแล้วก็มีความรวดเร็วนั่นเองค่ะ ค่ะ อีกทั้งยังนำเอาจุดแข็งของ LINE Ecosystem ที่สามารถเข้าถึงคนไทยกว่า 47 ล้านคน พร้อมด้วยบริการและฟีเจอร์ที่ตอบรับกับความต้องการของผู้ซื้อและก็ผู้ขายมาเข้าร่วมเสริมศักยภาพ social commerce ไม่ว่าจะเป็นการทักแชทสอบถาม เครื่องมือปิดการขายในแชท การสร้างแคตตาล็อกสินค้า การซื้อสินค้าและชำระเงินด้วย Rapid Line Pay บัตรเครดิต แล้วก็ช่องทางอื่น ๆ ที่หลากหลาย และในอนาคต LINE MAN จะเข้ามาเติมเต็มการบริการขนส่งอีกด้วยนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้จะทำให้การค้นพบและช้อปปิ้งสินค้าจากร้านโซเชียลด้วย LINE Shopping สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และเปรียบเสมือนได้ไปซื้อของที่หน้าร้าน และได้พูดคุยกับผู้ขายด้วยค่ะ นอกจากนั้น LINE Shopping โฉมใหม่นี้ยังช่วยอำนวยความสะดวกทั้งการซื้อและกับขายให้กับร้านค้าทุกขนาด ทั้งร้านค้ารายย่อยและก็แบรนด์ใหญ่ ๆ นะคะ ให้มีโอกาสได้ขายสินค้าและบริการลูกค้าได้อย่างเท่าเทียมกันนั่นเองค่ะ ค่ะ Line Ecosystem นะคะ ก็ประกอบไปด้วย 1. Line Login หลักการทำงานของมันก็คือสามารถ Authentication เข้าใช้งานแอปพลิเคชัน โดยใช้ Line Account นั่นเอง จริงๆ แล้วเหมือนกับ Facebook หรือว่า Google Login นั่นแหละค่ะ ที่เราเคยใช้งานกันมาตลอดตลอด ซึ่งจะช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถเข้าใช้งานโดยเราไม่ต้องไปสมัครสมาชิกใหม่นั่นเอง 2. Line Notify สำหรับอันนี้นะคะจะเป็นการบริการของ Line ที่ให้สามารถส่งข้อความหรือการแจ้งเตือนไปยังบัญชีของคุณได้ หรือกลุ่มต่างๆ เช่น ผ่าน API Line ผ่านเว็บไซต์ notifybot.line.me หรือหากต้องการการรับข้อความจาก service นะคะ ทาง Line ก็จะสามารถทำได้เช่นกัน โดยการบริการหลักที่สามารถเชื่อมต่อได้ก็จะมี GitHub IFTTT Mackerel เป็นต้นค่ะ 3. Messaging API เครื่องมือที่ช่วยในการสร้างแชทบอทบน Line OA Line Ad โดยเราสามารถกำหนด Message ออกมาได้หลากหลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Text Sticker Photo หรือเมนูอาหารก็ตาม ตัวอย่าง Line Account ที่มีการใช้ Messaging API ก็จะมีเช่น Line ดูดวง ที่เราสามารถดูดวงผ่าน Rich Menu ที่กำหนดไว้ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถทำได้ผ่าน Line Bot Design นั่นเองค่ะ ค่ะ 4 นะคะ LIFF หรือ Line Front End Framework เป็น web view ที่ฝังอยู่บนแอปพลิเคชัน Line ที่ทำให้เราสามารถเชื่อมต่อแชทกับเว็บ ตัวอย่างที่เราคุ้นเคยนะคะ ก็จะมี Line Man Messenger Service หรือเกม Jungle Pan ที่อยู่ในแชทนั่นเองค่ะ 5 นะคะ Line Pay Payment Gateway เป็นช่องทางการชำระเงินผ่านบัตรเครดิต บัตรเดบิต กระเป๋าเงิน Rabbit Line Pay ผ่านร้านค้าต่างๆ ที่มาร่วมรายการบน Line ค่ะ ซึ่งจะสร้างความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้โดยไม่ต้องใส่ข้อมูลบัตรทุกครั้งที่มีการชำระเงิน โดยปัจจุบันนะคะมีคนไทยมากถึง 44 ล้านคนนะคะ ใช้งานอยู่ค่ะ 6. Line Things เป็นการเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์ผู้ใช้และบริการไว้ด้วยกันผ่านแอปพลิเคชัน Line ในกรณีที่บ้านไหนมีเครื่องใช้ไฟฟ้าสมาร์ทโฮมนะคะ เป็นจำนวนมากก็จะสามารถทำการควบคุมได้ผ่านแอปพลิเคชันเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อเข้ากับบริการต่างๆ และ API ของ Line ได้อีกด้วยค่ะ